อ่ะนะครับสำหรับ หัวข้อต่อไป นะครับหัวข้อนี้นะครับไม่มีใครอยากจะเจอ นะครับแต่ว่าถ้าเจอ เราก็จะต้องทำให้มันถูกต้องนะครับเราถึงต้องมาเรียนรู้ในส่วนของหัวข้อนี้กันก็คือในส่วนของ การปฏิบัติกรณีนะครับเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ และการปฐมพยาบาลนะครับกรณีที่เราประสบอุบัติเหตุ นะครับหัวข้อนี้นะครับมันไม่ใช่เฉพาะอ่ามันไม่ได้ใช้เอามาใช้เฉพาะในการทำงานเท่านั้นนะครับ เวลาไปเจอผู้ประสบเหตุที่อื่นเราก็สามารถใช้ได้ นะครับตรงนี้นะครับ สมมุติว่าเมื่อเราแรกพบผู้บาดเจ็บนะครับเราประสบเหตุเจอผู้บาดเจ็บนะครับนอนอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือผู้เพื่อนปฏิบัติเพื่อนที่ปฏิบัติงานร่วมอยู่กับเรานะครับเกิดประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บขึ้นมานะครับแรกพบเลยเราควรที่จะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างถ้าเราต้องทำการช่วยเหลือนะครับเราต้องดูก่อน นะครับว่าผู้ประสบอุบัติเหตุตรงนั้นนะเขาอยู่ในตำแหน่งไหนอะไรยังไง นะครับมันสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายต่อไปหรือเปล่า นะครับตรงนี้นะครับ เราก็สังเกตนะครับว่าเขาบอกว่า อย่าเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บจากตำแหน่งที่พบนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าเขาบาดเจ็บเนี่ยเขาบาดเจ็บอะไรเพราะนั้นเราควรที่จะซักถามก่อนนะครับ สมมุติว่าถ้าเขาแค่ แขนหักขาหักโอเคแล้วตรงที่เขานอนอยู่ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะสุ่มเสี่ยง ที่จะเกิดอุบัติเหตุขั้นต่อไปเช่นรถมาชนอะไรเงี้ยเราอาจจะทำการเคลื่อนย้ายได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดประเภทแบบว่า เจ็บหลังเจ็บอะไรเงี้ยเราก็ไม่ควรที่จะเคลื่อนย้ายตรงนั้นนะครับเพราะว่าสมมุติถ้าเราเคลื่อนย้ายเนี่ยเราเคลื่อนย้ายไม่ถูกวิธีเนี่ย อาจจะทำให้เขาเจ็บหนักกว่าเก่าก็ได้ นะครับตรงนี้ต้องซักถามผู้บาดเจ็บก่อนถ้าเขาพูดได้นะครับหรือเขายังมีสติอยู่นะครับตรวจดูการหายใจนะครับบางทีพบผู้ประสบอุบัติเหตุนอนหมดสติอยู่ ดูดูดูก่อนนะครับว่าเขายังหายใจอยู่หรือเปล่านะครับโดยการตรวจชีพจรเดี๋ยวผมจะบอกในหัวข้อต่อไปนะครับว่าการวัดชีพจรการวัดสัญญาณชีพเนี่ยทำยังไง นะครับ นะครับ ขยายเข็มขัดปลดเสื้อผ้าให้หลวมๆเพื่ออะไรครับเพื่อที่ให้เลือดลมเนี่ยมัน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 ฉีดได้ดีขึ้นเลือดมันเดินได้ดีขึ้น นะครับตรงนี้นะครับถ้ามีแผล นะครับถ้าเรามีความรู้ตรงนี้นิดนึงเราอาจจะหาผ้าหาอะไรมาพันแผลไว้ก็ได้นะครับเพื่อป้องกันในเลือดมันออกเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับถ้ากระดูกหักถ้าสมมติเราเห็นกระดูกมันผิดรูปเนี้ยนะครับถ้าใคร สามมีมีความรู้ทางด้านก็เรียกอะไรการทำเฝือกชั่วคราวก็อาจจะทำให้เขาไปก่อนก็ได้อาจจะหาไม้สองอันมาดามไว้เอาเชือกมาผูกหรือหากระดาษแข็งหากระดาษหนังสือพิมพ์สมุดอะไรพวกนี้ครับมาดามไว้นะครับไม่ให้ส่วนตรงที่เขาหักเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหว นะครับ นะครับแล้วก็ถ้าผู้บาดเจ็บนะครับ ยังพูดได้เราก็ชวนเขาคุยนิดนึงนะครับอย่างน้อยก็เขาได้รู้ว่าโอ้มีเพื่อนคุยมีอะไรเงี้ยเขาได้มีอะไรเขาเรียกมีความสบายใจมากขึ้นนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็นะครับกรณีที่ส่ง ผู้บาดเจ็บนะครับไปโรงพยาบาลนะครับ เราซึ่งเป็นผู้ช่วยเหลือเนี่ยก็ควรที่จะไปส่ง กับเขาด้วย นะครับตรงนี้นะครับอ่ะสุดท้ายนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับเวลาเราจะช่วยเหลือใครเนี่ย เราก็ต้องพึงระลึกเสมอด้วยนะครับว่าความสามารถของเราเนี่ยความรู้เราเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนนะครับโอเคนะครับคือบางคนเนี่ยอยากจะช่วยแต่ความรู้เราไม่มี บางทีอาจจะทำให้เขายิ่งบาดเจ็บหนักกว่าเก่าก็ได้นะครับอันนี้ต้องพึงระลึกไปตรงนี้ด้วย นะครับ อ่ะนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับในส่วนของการปฐมพยาบาลนะครับเราได้ยินกันมาบ่อยมากตั้งแต่สมัยเราเรียนแล้วนะครับว่าการปฐมพยาบาลมันคืออะไรนะครับความหมายของมันนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วครับปฐมปฐมคือเหมือนกับแบบเบื้องต้นนะครับเพราะฉะนั้น การปฐมพยาบาลนะครับมันก็คือการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ขั้นแรก นะครับก่อนที่จะส่งถึงมือแพทย์หรือถึงมือของหน่วยกู้ชีพกู้ภัยต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตอนที่เราพบผู้บาดเจ็บช่วงที่ระหว่างรอ รอแพทย์ รอกู้ชีพกู้ภัยพวกนี้นะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องทำการปฐมพยาบาล นะครับเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์หลักในการปฐมพยาบาลก็คืออะไรครับก็คือ เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นในระยะต่อไป นะครับบรรเทาความเจ็บปวดให้ลดลง นะครับช่วยให้ฟื้นตัวเร็วขึ้น นะครับรีบนำส่งโรงพยาบาลในกรณีที่จำเป็นนะครับอันนี้คือในส่วนของวัตถุประสงค์หลักในการปฐมพยาบาลนะครับเพราะฉะนั้น ผู้ที่ทำการปฐมพยาบาลอย่างที่ผมบอกนะครับเราก็ต้องรู้ด้วยว่าศักยภาพและมีความรู้ตรงนี้ มากน้อยแค่ไหน นะครับอันนี้คือความหมายของการปฐมพยาบาลก็คือการให้ความช่วยเหลือผู้บาดเจ็บขั้นแรก ก่อนส่งต่อ ถึงแพทย์ถึงกู้ชีพอะไรพวกนี้นะครับ อ่านี่ครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตรงนี้เลยนะครับเรา ในส่วนของเรื่องความปลอดภัยเนี่ยเราเน้นย้ำ เรามีการอบรมกันตลอดในส่วนของการช่วยชีวิตหรือการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน นะครับ หรือเราอาจจะได้ยินศัพท์ภาษาอังกฤษย่อๆนะครับว่า ซี พี อาร์ ซี พี อาร์ นะครับ และช่วงนี้เราได้ยินกันบ่อยมากนะครับ ซี พี อาร์ มันคืออะไรการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานการช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาได้รับความรู้กัน นะครับ นะครับ หัวใจเรานะครับนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อตอนที่ผู้ผมพูดถึงสาเหตุและก็อันตรายจากระบบไฟฟ้านะครับถ้ากระแสไฟฟ้ามาไหลผ่านหัวใจเกินสี่นาทีอาจจะมีผลทำให้หัวใจ หยุดเต้นได้นะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของหัวใจนะครับถ้ามันหยุดเต้น ไม่เกินสี่นาที นะครับเราสามารถ กู้ชีพให้ฟื้นคืนขึ้นมาได้ นะครับแต่ว่าถ้าหัวใจมันหยุดเต้นนานเกินสี่นาที นะครับเราอาจจะช่วยฟื้นคืนมาได้ แต่นะครับแต่มันอาจจะทำให้คนที่ฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะ อาจจะ สภาพหรือ สภาพหรือการที่เขาฟื้นขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะ ไม่ปกติเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า หัวใจเราเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่ไว้สูบฉีดโลหิตนะครับไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายถ้าหัวใจมันหยุดเต้น นะครับมันก็ไม่มีการสูบฉีดโลหิต นะครับสำคัญเลยก็คือถ้ามันไม่มีเลือด ไปเลี้ยงสมอง นะครับเลือดมันก็จะมีออกซิเจนไปด้วยนะครับถ้าสมองขาดออกซิเจน เกินสี่นาทีเนี่ยครับสมองเขาเรียกว่าสมองตาย พอสมองตายเสร็จปุ๊บนะครับ ถ้าสมมุติฟื้นคืนมาได้เกินสี่นาทีเงี้ย หัวใจมันหยุดเต้นนานเกินสี่นาทีแล้วสมมติถ้าฟื้นขึ้นมาเนี่ยสมองมันอาจจะไม่สมบูรณ์ก็ได้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนของการที่จะทำให้หัวใจฟื้นคืนชีพเต้นกลับมาใหม่เนี่ย ต้องรีบทำให้มาเต้น ภายในระยะเวลาไม่เกินสี่นาทีอันนี้จะถือว่าปลอดภัย นะครับและจะคนคนที่ฟื้นขึ้นมาก็อาจจะมีสภาพสมบูรณ์ นะครับตรงนี้นะครับ อ่านะครับ การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานหรือเราเรียกว่า ซี พี อาร์ นะครับตัวย่อของมันนะครับขอเรียนสอนภาษาอังกฤษนิดนึงนะครับ ซี พี อาร์ มันก็ย่อมาจาก Cardio นะครับแปลว่าหัวใจ Pulmonary แปลว่าปอดนะครับ Resuscitation แปลว่าฟื้นคืนชีพเพราะฉะนั้น ซี พี อาร์ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันก็คือการทำให้หัวใจและปอดฟื้นคืนขึ้นมานะครับเท่านั้นเอง นะครับตรงนี้นะครับ คือความหมายของมันครับว่า ซี พี อาร์ ซี พี อาร์ ที่เราได้ยินกันอยู่บ่อยๆนะครับ นะครับ การทำ ซี พี อาร์ นะครับมีทั้งหมดสามขั้นตอน นะครับ ปั๊มหัวใจ นะครับเปิดทางเดินหายใจให้โล่งแล้วก็นำอากาศเข้าไปในปอด นะครับหรือที่เราเรียกว่าขั้นตอน ซี เอ บี เนี่ยนะครับนะครับสามขั้นตอนหลักๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนมันจะมีเขาเรียกว่ามันจะมี เรียงการเรียงลำดับนะครับหรือเราเรียกว่าสเต็ปของมันอยู่นะครับตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนการทำ ซี พี อาร์ นะครับคือเราทำ ซี พี อาร์ ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อผู้ประสบเหตุอันนั้นน่ะคนนั้นน่ะหัวใจหยุดเต้นแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีทราบยังไงว่า ผู้ประสบอุบัติเหตุคนนั้นหัวใจหยุดเต้นนะครับเราก็ทราบได้จากเขาเรียกว่าการตรวจสัญญาณชีพ เราจะมีการตรวจอย่างไร นะครับ ก็มีตั้งแต่การสังเกตลมหายใจ นะครับคนเราจะหายใจออกเข้าออกทางไหนครับทางจมูกใช่ไหมครับเราก็เอาหูหรือเอาแก้มเนี่ยไปอังดูสมมติว่าเราพบผู้บาดเจ็บนะครับผู้ประสบอุบัติเหตุนอนอยู่ปุ๊บ นะครับดูซิว่าเออเฮ้ยเขาดูนิ่งๆเนี่ยเขาหัวใจยังเต้นอยู่ไหมนะครับเราก็วิ วิวิธีแรกนะครับเราก็อาจจะสังเกตทางลมหายใจก็คืออาจจะเอาหู หรือแก้มเนี่ยนะครับซึ่งแก้มเนี่ยเป็นอวัยวะที่รับสัมผัสได้ดีนะครับไปไปอังอยู่ที่จมูก ถ้าสมมุติว่ามีลมออกมาจากจมูก แสดงว่าหัวใจ แสดงว่าเขายัง หัวใจยังทำงานอยู่ นะครับตรงนี้นะครับหรือ สังเกตการเคลื่อนไหวของทรวงอกถ้าทรวงอกมันกระเพื่อม ปุ๊บแสดงว่าเออ หัวใจเขาก็ยังทำงานอยู่นะครับตรงนี้นะครับ และอีกอีกวิธีหนึ่งที่ใช้กันบ่อยๆก็คือการวัดการเต้นของชีพจร นะครับชีพจรนะครับทุกท่านรู้จักไหมครับนะครับที่มันเป็นที่เราเราจับตามข้อมือ นะครับ ที่จับแล้วมีความรู้สึกว่ามันเต้นตุบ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 เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวในส่วนของภาคปฏิบัตินะครับเดี๋ยวเดี๋ยวทาง วิทยากรคงจะสอนนะครับในการการทำ ซี พี อาร์ อันนี้ผมจะพูดในส่วนของในหลักทฤษฎีไปก่อนเนาะนะครับเดี๋ยวเราก็ไปฝึก กันจริงๆจังๆนะครับในส่วนของทางภาคปฏิบัติอีกทีหนึ่ง นะครับการวัดชีพจรนะครับมันมีหลายจุดนะครับมีตั้งแต่วัดที่ข้อมือ วัดที่ตรงคอเคยเห็นไหมครับเวลาเราดูหนัง พวกหนังไม่ว่าจะเป็นหนังสงครามหนังเกี่ยวกับการแพทย์อะไรพวกนี้เวลาเขาจะวัดชีพจร ผู้ที่หมดสติเนี่ยเห็นไหมครับสังเกตว่าเขาจะจับที่ตรงลูกกระเดือก แล้วลากมาตรงข้างซ้าย นะครับซึ่งมันจะตรงกับหัวใจนะครับแล้วจะดูถ้ามันเต้นตุบตุบตุบเนี่ยแสดงว่าโอเคนะหัวใจยังเต้นอยู่ นะครับชีพจรมีหลายจุดนะครับที่หลักๆก็คือตรงข้อมือตรงคอตรงเนี้ยนะครับนี่นะครับอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าการตรวจวัดสัญญาณชีพเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ย ชีพจรมีหลายจุดนะครับที่เราวัดกันบ่อยๆก็คือเนี่ยครับข้อมือนะครับคอเนี่ย ด้านซ้ายนะครับจากลูกกระเดือกลากมาตรงด้านซ้ายแล้วกดเข้าไปใต้คางนิดๆมันจะเต้นตุบๆเลยเนี่ยมีหลายจุดตรงเนี้ยนะครับที่จุดใหญ่ๆเนี่ย อันนี้คือจุดที่เราสามารถวัดชีพจรได้ นะครับนี่นะครับ เขาเรียกว่าเป็นตำแหน่งของเส้นเลือดใหญ่นะมันจะเต้นตุบ ตุบตุบตุบเลยนะครับ นะครับอ่ะเรามาดูถึงขั้นตอนการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานถ้าพบ ผู้ประสบอุบัติเหตุที่หัวใจหยุดเต้นเราจะมีวิธีการทำให้เขาฟื้นคืนชีพได้ยังไง นะพวกนี้เราเอาไปใช้ได้ไม่เฉพาะในส่วนของการปฏิบัติงานของเราเท่านั้นนะครับถ้าเป็นญาติพี่น้องเป็นคนที่ประสบ อุบัติเหตุโดยที่หัวใจหยุดเต้นเนี่ยเราสามารถเอาขั้นตอนนี้ไปช่วยได้ นะเพราะคนหัวใจหยุดเต้นนะครับมันมีหลายสาเหตุนะครับจมน้ำ นะครับเป็นโรคหัวใจ นะครับอะไรประมาณนี้นะครับรวมถึงการประสบอุบัติเหตุทางด้านการทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านหัวใจเป็นระยะเวลานานที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้แล้ว นะครับก็ทำให้เป็นสาเหตุทำให้หัวใจหยุดเต้นได้เนี่ยเรามีวิธีการช่วยเหลือ ตามขั้นตอนดังนี้นะครับขั้นแรก นะครับ ปลุกก่อน นะครับเพราะเราไม่รู้หรอกครับว่าผู้ประสบอุบัติเหตุคนนั้นน่ะเขาเป็นยังไงเห็นเขานอนนิ่งๆนะครับปลุกก่อนนะครับว่าเขา มีสติไหมนะครับถ้าเขายัง พูดได้นะครับ พูดได้อะไรได้แสดงว่าโอเคนะเขาหัวใจยังเต้นอยู่นะครับเขายังไม่ตาย นะครับโอเคถ้าปลุกแล้วนะครับ ไม่มีการตอบสนองเลยนะครับนิ่งเลยนะครับคราวนี้เราวัดสัญญาณชีพแล้ว นะครับว่า สัญญาณชีพเนี่ย เขายังมีอยู่ไหมนะครับที่ผมบอกไปแล้วนะครับวัดสังเกตทางลมหายใจดูทรวงอกหรือว่าชีพจร สมมุติว่า สัญญาณชีพไม่มีนิ่งเลยนะครับเราก็ต้องเริ่มทำการ ซี พี อาร์ แล้ว นะครับโดยหัวข้อที่ผมจะบอกเนี่ยผมจะพูดถึงการ ผายปอดแล้วก็การนวดหัวใจด้วยนะครับไปเลยนะครับ ในส่วนของการผายปอด นะครับนะครับเขาเรียกว่าการเป่าปากนะครับทำยังไงนะครับก่อนที่เราจะเป่าปาก นะครับเราก็ต้องสังเกตดูก่อน นะครับว่า ผู้ที่เราจะเป่าปากเนี่ยในปากเขามีอะไรไหมมีอาหารมีเศษอาหารมีอะไรหรือเปล่าถ้ามีก็ให้จับนะครับตะแคงลงไปด้านในด้านหนึ่งนะครับก็คือคือเขานอนอยู่แล้วล่ะเราก็จับศีรษะเขาตะแคงไปด้านในหนึ่งแล้วก็ใช้นิ้วเรานะครับ เขี่ยออกหรือถ้าเรากลัวเราอาจจะหาผ้าเช็ดหน้ามาพันนิ้วเราก็ เขี่ยออกก็ได้เขี่ยออกนะครับแล้วก็ทำการ เป่าก่อนที่จะเป่านะครับเราก็ต้องจัดตำแหน่งก่อน นะครับจัดตำแหน่งก่อนก็คืออ่าอย่างสมมุติตามรูปเนี่ยนะครับ เขาเข้าทางด้านขวานะครับก็เอามือซ้ายจับคางเอ่อจับหน้าผากแล้วก็ใช้ใช้มือขวา นะครับจับที่เหมือน ตรงกระดูกคางนะครับเชิดขึ้นไป นะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเป็นการเปิดทางเดินหายใจถ้าเราไม่เชยคอเชยคางเขาขึ้นเนี่ย ช่องไอช่องทางเดินหายใจตรงนี้มันก็จะปิดเวลาเราเป่าไปมันก็ลมก็จะไม่เข้า นะครับการเป่าก็คือการที่เราเอาออกซิเจนที่มันมีอยู่เนี่ยประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเข้าไปให้ปอด นะครับนี่คือจุดประสงค์การเป่าแล้วเราก็เอาทำการ เอาปากนะครับประกบเข้าไป นะครับก่อนที่จะเป่านะครับก่อนเราที่ขณะที่เราจะทำการเอาปากประกบเราก็เอามือข้างที่จับหน้าผากตรงนี้เอานิ้วเนี่ยบีบจมูกเขาด้วยนะครับแล้วทำการเป่าเข้าไป นะครับอัดลมเข้าไปในปอด นะครับ เนี่ยครับทำการเป่านะครับเป่าเข้าไปนะครับหรืออย่างพวกกู้ชีพเนี่ยก็จะมีพวกนี้หน้ากากอะไรพวกนี้แมสนะครับที่เขาเรียกว่าแมสเนี่ยหรือ ถ้าเราเป่าแต่เรากลัวนะครับว่า สมัยนี้โรคที่ติดจากเขาเรียกอะไรสารคัดหลั่งทางน้ำลงน้ำลายอะไรพวกนี้บางทีเราก็กลัว นะครับเราอาจจะใช้ผ้าเช็ดหน้าหรืออะไรวางไว้ตรงปากของผู้ประสบอุบัติเหตุของได้แล้วแล้วเราก็เป่าผ่านผ้าเช็ดหน้านั้นเข้าไปก็ได้ นะครับถ้าเราจะต้องเป่า นะครับ เป่าเสร็จปุ๊บอ่ะแล้วเราวัดดูซิลองวัดชีพจรดูดิถ้าเป่าเสร็จพวดเสร็จนะครับ สองครั้ง นะครับเป่าสองครั้ง ชีพจรเต้นไหม นะครับถ้าเต้นเราก็โอเคแล้วเขาฟื้นแล้วนะครับ สมมุติว่าเป่าแล้วเขาไม่เต้นนะครับอัดอากาศเข้าไปแล้วหัวใจยังไม่เต้นอีกชีพจรยังไม่มาอีก คราวนี้เราก็ต้องทำการเขาเรียกว่าทำการนวดหัวใจหรือทำการปั๊มแล้วนะครับอันนี้สำคัญ นะครับ การปั๊มหัวใจนะครับ หลักของมันก็คือท่าทางที่ถูกต้อง ตำแหน่งที่เราจะกด นะครับ ตรงนี้นะครับตำแหน่งที่เราจะนวดหัวใจนะครับ เดี๋ยวในส่วนของภาคปฏิบัติ เดี๋ยวเราจะได้อ่าเดี๋ยวในส่วนของวิทยากรเนี่ยเขาก็จะบอกตรงนี้นะครับ ว่าเดี๋ยวคงจะมีหุ่นมีอะไรมาสอนนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมพูดในส่วนของภาคทฤษฎีไปให้เห็นภาพในเบื้องต้นก่อนนะครับ การที่เราจะนวดหัวใจนะครับ จุดที่เราจะกด นะครับ มันมีการวัดได้หลายอย่างอ่ะอย่างแรกนะครับ เราลองนะครับเอามือนะครับ จับซี่โครงซี่สุดท้ายนะครับ ลากขึ้นมาจนถึงประมาณกึ่งกึ่งกลาง มันจะเจอกระดูกแข็งๆแกนแกนกลางตรงนี้นะครับแกนแกนกลางนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็เอานิ้วเราสองนิ้วมาทาบตรงกึ่งกลางหน้าอกนะครับ แล้วเราก็ประสานมือ นะครับ ประสานมือ มืออยู่ในลักษณะ อ่าประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อย่างผมถนัดขวาเนี่ย ผมจะเอามือซ้ายนำแล้วก็มือขวาอยู่ข้างบน นะครับ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับกล้องประมาณนี้ นะครับ อันนี้คือจุดที่จะกด หรือ การหาตำแหน่งแบบนี้มันหายากอีกอันนึงก็คือ เอาง่ายๆครับโทษนะครับ ตรง หัวนมแล้วกันหัวนม ที่หัวนมนะครับ จากหัวนมเนี่ยลากมากึ่งกลาง ปุ๊บมันจะอยู่พอดีจุดกดพอดีเลย นะครับ ตรงหัวนมนี่ลากมาปุ๊บ หรืออีกวิธีหนึ่งง่ายสุด จักรแล้นะครับ เอามือเราเนี่ยไปที่จักรแล้ของผู้ประสบเหตุเราลากมาตรงกึ่งกลางปุ๊บ กึ่งกลางอ่ะเอาเอาคางเป็นเกณฑ์ก็ได้มันจะอยู่กึ่งกลางเนี่ยตรงนี้คือกึ่งกลางที่เราจะกดพอดีเลย นะครับ ตรงนี้นะครับ ได้จุดกดแล้วต่อไปท่าทาง นะครับ คนที่จะช่วยนะครับ มือนะครับ การนวดก็คือตรงนี้นะครับทำมือแบบนี้ ผมถนัดขวา ผมก็เอาซ้ายนำแล้วก็เอาขวาอยู่ข้างบน จุดที่จะกดลงไป ตำแหน่งที่จะกดนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าส้นมือตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันเป็นส่วนแข็งๆกดลงไป นะครับ กดลงไปนะครับ ผู้ที่จะกดผู้ที่จะนวดนะครับ แขนต้องตึงโน้มตัวมาข้างหน้าเล็กน้อยแล้วก็นวดลงไปกดลงไป นะครับปุ๊บมันจะอยู่ตรงโครงตรงนี้พอดีนะครับเดี๋ยวตรงนี้เห็นไหมครับตรงนี้ เพราะหัวใจเนี่ยมันจะอยู่ข้างล่างนี้พอดี นะครับทำไมเราถึงต้องนวดหัวใจนะครับ เพราะว่าหัวใจคนเราปกติมันจะเต้นด้วยระบบเขาเรียกว่าระบบอัตโนมัติเนาะมันจะเต้นตุบตุบตุบ พอเต้นทีมก็สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างทีส่วนต่างทีนึงแต่คนที่หัวใจหยุดเต้นเนี่ย ก็คือหัวใจมันหยุดมันนิ่งแล้วอะเราเออระบบออโต้เนี่ยระบบอัตโนมัติเนี่ยมันพังแล้วมันหยุดแล้วเราก็ต้องเป็นระบบมือหรือที่เรียกว่าระบบแมนนวลเนี่ยแหละไปช่วยมัน นะครับ โดยทำการกดกดเพื่อที่จะกดแล้วก็ปล่อยกดแล้วปล่อยมันก็จะกดคลายกดคลายกดคลายอย่างนี้นะครับ ส่วนจังหวะในการกดนะครับ ในการนวดเนี่ยมันก็เราก็นับให้ใกล้เคียงกับการเต้นของหัวใจนะครับ มันมันจะมีจังหวะการนับ หนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบ พอและสิบเสร็จเนี่ยพอสิบเอ็ด สิบสองเนี่ยเราก็นับต่อไปเลยนะครับและสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ จังหวะความเร็วนะครับก็ให้ให้ใกล้เคียงกับการเต้นของหัวใจ นะครับซึ่งหลายๆคลิปที่เขาสอนนะครับเขาก็บอกว่าจังหวะจังหวะในการกดก็เหมือนกับเพลงเหมือนเพลงอะไรเพลงจังหวะเร็วๆอ่ะนะครับเพลงคุกกี้เสียงทายเพลงอะไรพวกนี้นะครับประมาณนั้นนะครับหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและไปเรื่อยๆ นะครับ อันนี้คือการกดอันนี้คือท่าทางนะครับสำคัญเหมือนกันนะครับผู้ที่จะ ทำการช่วยเหลือนะครับ เห็นไหมครับแขนตึง โน้มตัวมาข้างหน้าเล็กน้อย นะครับเข้าทางด้านข้างผู้ป่วยด้านไหนก็ได้ นะครับ นะครับแล้วก็นะครับมือที่กดนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ใช้ส้นมือกด เชิดปลายนิ้วขึ้นนะครับแล้วกดลงไป นะครับตรงนี้นะครับ เขาเรียกยกหรือสเต็ปในการกดนะครับ ถ้าเราจะมีการเป่าปากร่วมด้วย นะครับ ก็คือในส่วนของการเป่าปากกับนวดหัวใจนะครับเราจะกำหนดให้เป็นเป่าปากสองครั้ง นวดหัวใจสามสิบครั้งเป็นหนึ่งยก นะครับถ้ามีผู้ช่วยเหลือสองคนก็อีกคนเป่าเป่าสองครั้งพวดพวดแล้วนวดสามสิบนะครับนับเป็นหนึ่งยกนะครับอันนี้คือการกรณีที่มีการเป่าปาก แล้วก็มีการนวดหัวใจ นะครับ นะครับแต่ว่าถ้าปัจจุบัน นะครับถามว่าเรานวดหัวใจอย่างเดียวได้ไหมเพราะเพราะ บางคนไม่กล้าเป่านะครับเพราะกลัวจะติดเชื้อติดอะไรพวกนี้ได้นะครับเราก็สามารถทำการนวดหัวใจอย่างเดียวก็ได้ นะครับโดยการนวดหัวใจอย่างเดียวนะครับอัตราการกด นะครับจะอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีนะครับนับไปเลยครับหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดและเก้าและสิบ สิบเอ็ดไปนะครับทำไปเรื่อยๆ นะครับทำไปเรื่อยๆแล้วก็เราอาจจะทำสัก สามยกแล้วลองวัดดูซิว่าชีพจรมาไหมถ้าชีพจรมาแสดงว่าโอเคเขาฟื้นแล้ว นะครับตรงนี้นะครับอันนี้คือในส่วนของการ การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานก็คือเราสามารถเป่าปากร่วมกับนวดหัวใจก็ได้หรือนวดหัวใจอย่างเดียวก็ได้นะครับถ้าเป่าปากพร้อมกับการเอ่อกับการนวดหัวใจก็คือเป่าปากสองครั้งนวดหัวใจสามสิบครั้ง นะครับทำสักสามยกก็ได้นะครับแล้วก็มาวัดดูว่ามันมาไหมชีพจรมาไหมหรือ นวดหัวใจอย่างเดียวก็ได้นะครับ อัตราการกดก็สิบเอ่อพูดผิดครับโทษครับหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาที นะครับก็นวดเข้าไป นะครับนะครับทำไปเรื่อยๆจนกว่า การช่วยเหลือระยะต่อไปจะมาถึงจนกว่าแพทย์จะมาจนกว่ากู้ชีพจะมานะครับตรงนี้นะครับแล้วก็วัดชีพจรดูนะครับว่าเต้นไหมนะครับ นะครับตรงนี้นะครับอ่ะอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นเอ่อ วงรอบนะครับ เป็นลำดับในการทางการทำ ซี พี อาร์ ก็คือขั้นแรกก็ปลุกก่อนนะครับ ว่าเขามีสติไหม ถ้าเขาไม่ลุกไม่หือไม่อือก็มาตรวจชีพจรแล้วว่าเขา ชีพจรเต้นไหมนะครับ ถ้าสัญญาณชีพไม่มีไม่มาเลยเราก็เริ่มแล้วนะครับ ถ้าเราจะต้องเป่านะครับอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือเชิดเชยคางนะครับ มือบีบจมูก ผู้ประสบอุบัติเหตุ ปากประกบเป่าเข้าไปนะครับ แล้วก็ตอนที่ขณะที่เรากำลังเป่าเราก็สังเกตด้วย ว่าพอเวลาเป่าเนี่ยทรวงอกมันมีการขยายตัวไหมถ้าทรวงอกขยายตัวแสดงว่าเออลมเข้า นะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วก็วัดชีพจรนิดนึงชีพจรมาไหมถ้าไม่มาเราก็ต้องทำการปั๊มหัวใจแล้วนะครับ นวดหัวใจแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ สมัยก็คือจุดที่เราจะต้องกด ลักษณะท่าทางของผู้ที่ทำการช่วยเหลือ นะครับนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ เป่าสองนวดสามสิบเป่าสองนวดสามสิบหรือถ้าเราไม่เป่าปาก เราจะใช้วิธีการนวดหัวใจอย่างเดียวก็ได้นะครับร้อยถึงร้อยยี่สิบครั้งต่อนาที อัตราจังหวะความเร็วนะครับ ก็ใกล้เคียงกับเพลงเร็วๆอ่ะนะครับ เพลงสามช่าอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับหนึ่งและสองและสามและสี่และห้าและหกและเจ็ดและแปดนับไปเรื่อยๆ นะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวล นะครับ เมื่อเราพบผู้ประสบอุบัติเหตุ ที่หัวใจหยุดเต้น ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราทำ ซี พี อาร์ นะครับ เราต้องโทรแจ้งก่อนเลย นะครับ แจ้งกู้ชีพก่อนเลยนะครับจำไว้เลยนะครับ เบอร์นี้นะครับ พบผู้ประสบ เอ่อพบผู้บาดเจ็บผู้ป่วยอะไรก็แล้วแต่นะครับหนึ่งหกหกเก้าจำไว้เลยนะครับ จะสังเกตนะครับ ช่วงเทศกาลต่างๆ สงกรานต์ปีใหม่พวกนี้สังเกตเลยนะครับ รัฐบาลจะ ประชาสัมพันธ์เลยนะครับ เหตุด่วนเหตุร้ายหนึ่งหกหกเก้าจำไว้เลยนะครับ เบอร์นี้ นะครับ ผู้บาดเจ็บผู้ป่วยต่างๆนะครับ แจ้งได้นะครับ หรือแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายหนึ่งเก้าหนึ่งก็ได้ นะครับ หรือ เบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินของโรงพยาบาลที่เราอยู่ในพื้นที่นั้นๆนะครับ ก็ได้นะครับนะครับ หลักๆจำไว้ก็หนึ่งหกหกเก้า นะครับ พวกจะมีหน่วยกู้ชีพมาช่วยนะครับ แล้วเวลาเราพบเหตุ เวลาเราแจ้งเนี่ย แจ้งข้อมูลกับผู้ที่จะมาช่วยเนี่ยหนึ่งขั้นแรกกันเลยนะครับ ให้มีสติก่อน นะครับ บางคนตกใจนะครับ เวลาเขาถามคุณอยู่ไหนอะไรยังไงพูดจาพูดจาเขาเรียกอะไรตื่นเต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราแจ้งก่อนว่า สถานที่เกิดเหตุตอนนี้อยู่ที่ไหน จุดหลักๆ ใกล้กับอะไร ใกล้กับห้างสรรพสินค้า ใกล้กับโรงพยาบาลอะไร ใกล้กับอะไรยังไง นะครับ นะครับ สถานที่เกิดเหตุเสร็จปุ๊บเสร็จ ผู้ประสบอุบัติเหตุมีกี่คนนะครับ เกิดเหตุจากอะไรนะครับ แต่ละคนมีอาการอย่างไรก็บอกเข้าไป เขาได้ประเมินสถานการณ์ถูก นะครับ แล้วตอนนี้ คนที่ช่วยเนี่ย ผมเนี่ยกำลังช่วยเหลือเขาอยู่ยังไงบอกเขาไปด้วยนะ ผมกำลังทำ ซี พี อาร์ เขาอยู่นะ ผมกำลังเข้าเฝือกชั่วคราวให้เขาอยู่อะไรประมาณนี้ นะครับ แล้วเราก็บอกว่า แล้วเราก็บอกชื่อเราด้วยว่าผมนาย กอไก่นะครับกำลังช่วยเหลืออยู่นะครับอ่านี่เบอร์ผมโทรอ่านี่เบอร์ผมนะครับก็บอกเบอร์เข้าไปด้วยเลยนะครับเผื่อมีอะไรจะได้ติดต่อกันนะครับเสร็จแล้วก็ ช่วงที่รอหน่วยกู้ชีพ หรืออ่าอ่า รถโรงพยาบาลมามาช่วยเหลือในระยะต่อไปเนี่ยเราก็ทำการปฐมพยาบาลนะครับ หรือทำการ ซี พี อาร์ จนกว่า การช่วยเหลือขั้นต่อไปจะมาถึงนะครับอันนี้คือในส่วนของ การ ปฐมพยาบาลแล้วก็การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราประสบพบเจอตรงนี้เราก็จะสามารถแก้ไขได้เพราะไม่มีใครรู้หรอกครับว่าอนา อนาคตเราอาจจะเจอแบบนี้ก็ได้ถ้าสมมุติเราเจอเนี่ยเราอาจเราก็จะได้มีวิธีในการช่วยเหลือได้ ไม่แน่นะครับเราอาจจะเอามาใช้กับคนในครอบครัวเราเพื่อนร่วมงานเราก็ได้นะครับถ้าไม่เจอก็ดีแต่ถ้าเจอเราจะได้ทำได้ นะครับเดี๋ยวในส่วนของในภาคปฏิบัติเดี๋ยวในส่วนของวิทยากรในพื้นที่นะครับเดี๋ยวเขาก็จะเป็นการเดี๋ยวเขาจะมาสอนในตรงนั้นอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับในส่วนของลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับคลิปวิดีโอนะครับการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานการทำ ซี พี อาร์ เนี่ยนะครับว่าการทำ ซี พี อาร์ เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับจะได้มีความเข้าใจกันมากขึ้น นะครับโอเคครับขอเชิญชมครับ
ขั้นตอนการปฐมพยาบาลและการช่วยฟื้นคืนชีพหรือ ซี พี อาร์ เราจะสามารถปฏิบัติตัวและช่วยเหลือผู้อื่นได้ด้วยวิธีที่ถูกต้อง ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ ให้จับผู้ประสบเหตุนอนราบบริเวณพื้นที่ที่ปลอดภัย เช็คสัญญาณชีพโดยการตรวจชีพจร เปิดทางเดินหายใจให้โล่ง ซึ่งเป็นการปฏิบัติการขั้นตอนแรกที่ต้องทำอย่างรวดเร็ว เพราะเนื่องจากโคนลิ้นและกล่องเสียง มีการตกลงไปอุดทางเดินหายใจส่วนบนในผู้ประสบเหตุที่หมดสติ ดังนั้นจึงต้องมีการเปิดทางเดินหายใจให้โล่ง โดยการดันคางขึ้น ร่วมกับการกดหน้าผากให้หน้าแหงน จากนั้นทำการช่วยหายใจ เนื่องจากการหยุดหายใจ ผู้ประสบเหตุจะขาดออกซิเจน วิธีที่จะช่วยให้ออกซิเจนเข้าสู่ปอดผู้ประสบเหตุได้ สามารถทำได้หลายวิธีคือ ด้วยการเป่าปากหรือเป่าจมูก และวิธีการกดหลังยกแขน ในกรณีที่ผู้ประสบเหตุอยู่ในภาวะหัวใจหยุดเต้น ให้ทำการนวดหัวใจภายนอก โดยจัดให้ผู้ประสบเหตุนอนหงายราบบนพื้นแข็ง วัดตำแหน่งที่เหมาะสมกับการนวดหัวใจ ผู้ช่วยเหลือต้องยืดไหล่และแขนเหยียดตรง จากนั้นปล่อยน้ำหนักลงไปสู่กระดูกหน้าอกในแนวตั้งฉากกับลำตัวของผู้ประสบเหตุ กดลงไปลึกประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงสอง นิ้วในแนวดิ่ง และอย่ากระแทก ผ่อนมือที่กดขึ้นให้เต็มที่ เพื่อให้ทรวงอกมีการขยายตัว และหัวใจได้รับเลือด นวดเป็นจังหวะสม่ำเสมอในอัตราเร็ว หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้งต่อนาที ถ้าน้อยกว่านี้จะไม่ได้ผล จากนั้นให้นำผู้ประสบเหตุส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด